พริกสามสีค่ะใส่ลงไปเลยนะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปค่ะ ใบมะกรูดค่ะ หั่นฝอยๆเลยค่ะ จบครบเรื่องงานครัวทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีเมนูน้ำพริกมาฝากอีกแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิคั่วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะพริกค่ะ ใช้เป็นพริกขี้หนูนะพริกแห้งนำไปแช่น้ำค่ะ เวลาเพื่อนๆแช่น้ำนะ ให้ใช้กรรไกรหรือมีดตัดให้เขาเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ จะทำให้พริกของเราเปื่อยนุ่มเร็วนะ ถ้าเราแช่ทั้งเม็ดนะใช้เวลาเป็นครึ่งวันนะกว่าจะนิ่มค่ะ อันนี้เราจะใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็นิ่มแล้วค่ะ นี่นะแบบนี้เลยค่ะ แช่ให้นิ่มให้นุ่ม เวลาตำจะได้ตำง่ายค่ะ ส่วนของปริมาณพริกขึ้นอยู่กับความเผ็ดมากเผ็ดน้อยของเพื่อนๆได้เลยนะ ซึ่งก็จะใช้1กำมือค่ะ แล้วก็แช่น้ำเลยประมาณนี้นะ ตะไคร้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราจะได้ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะพูนๆค่ะ หอมแดงค่ะ10หัว ข่า2ช้อนโต๊ะค่ะ กระชาย1ช้อนโต๊ะค่ะ ผิวมะกรูดครึ่งลูกค่ะสำหรับผิวมะกรูดใครบอกว่าอยากจะทานเมนูนี้ไม่มีผิวมะกรูดสามารถทำได้ไหมทำได้เหมือนกันค่ะ รสชาติจะไม่เสียค่ะ รสชาติยังจะอร่อยเหมือนเดิมนะ แต่ความหอมอาจจะลดลงไปค่ะ ถ้าเกิดมีเราก็ใส่ก็จะเพิ่มความหอมค่ะ ตัวนี้เลยนะ ผิวมะกรูดครึ่งลูกพอค่ะ พริกชี้ฟ้า แดงเขียวและเหลืองค่ะ หั่นเป็นแว่นๆเลยค่ะ และกะทิ1กล่อง ขาดไม่ได้เลยค่ะกะปิ เรามาดูที่กะปิค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นกะปิหวานนะ หรือเขาเรียกว่ากะปิเคยกะปิหวานต่างกับกะปิดำนะ ถามว่าใครไม่มีกะปิตัวนี้สามารถใช้กะปิดำได้ไหมได้ค่ะ เวลาเพื่อนๆใส่ค่ะ ให้กะแบบนี้นะอุ๋ยจะใช้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่ากะปิที่อุ๋ยได้มาตัวนี้คือเขาไม่ค่อยเค็มเขาจะออกหวานนะอุ๋ยจะใช้100กรัมค่ะสำหรับใครที่มีลองชิมดูค่ะ ถ้าออกเค็มนิดนึงก็อาจจะลดปริมาณของกะปิลงได้นะสำหรับใครที่ไม่มีกะปิเคยนะ จะใช้เป็นกะปิดำแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่เราใช้ปริมาณแค่50กรัมพอนะ ลดปริมาณลงค่ะ เพราะเขาจะเค็มนะตัวนี้ ก่อนอื่นเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ ใส่ผิวมะกรูดลงไปเลยค่ะ เราจะตำผิวมะกรูดก่อนนะ เพื่อให้ผิวมะกรูดละเอียดค่ะ ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ และกระชายค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ และตามด้วยพริกค่ะ หลังจากเราโขลกทุกอย่างละเอียดแล้วค่ะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เราก็เสียดายเนาะเครื่องแกงค่ะ เราใช้ น้ำครึ่งถ้วยค่ะ ล้างเลย นี่ค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ เท กะทิใส่ลงไปเลยค่ะ ใครมีกะทิสดใช้กะทิสดได้เลยนะ ใช้เป็นหัวกะทิเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กะทิร้อนก่อนค่ะ ค่ะ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้แล้วลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการคั่วนะ เพื่อให้เครื่องแกงเราหอมค่ะ น้ำนะ ให้เพื่อนใส่น้ำลงไปเลย ที่เราล้างโค้งสักครู่นี้ครึ่งถ้วยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆผัด ใช้ไฟอ่อนค่ะ แบบใจเย็นๆค่ะ น้ำพริกของเราจะได้หอมนะ เราผัดไปนะ สังเกตดูค่ะ เราใส่น้ำลงไปแล้ว เครื่องแกงเราเริ่มที่จะแห้งแล้วนะ เห็นไหม ผัดค่ะ ใจเย็นๆเลยนะ น้ำพริกของเราจะได้หอมอร่อยค่ะ เมื่อเราผัดจนเราได้กลิ่นแล้วนะ ความหอมค่ะ เราใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย 1กล่องนี้นะ อุ๋ยใช้ค่ะ 250 ตัวนี้นะ มาค่ะ แล้วเรามาปรุงรสชาติกันดีกว่าค่ะ กะปิเคยนะ เขาก็จะเค็มออกเค็มอยู่แล้วค่ะ เราลองชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ เพราะกะปิแล้วแต่เจ้านะ จะไม่เหมือนกันค่ะ กะปิเคยอุ๋ยนะ เขาก็จะไม่ค่อยเค็มค่ะ สำหรับกะปิที่เค็มอยู่แล้วนะ ความเค็มลองชิมดูค่ะ ถ้าเกิดเค็มก็ไม่ต้องใส่แล้วนะ อุ๋ยว่าขาดเค็มค่ะ เพราะกะปิเคยหวานอุ๋ยนะ ไม่เค็มค่ะ อุ๋ยจะใส่เกลือลงไปค่ะ ให้ใส่เป็นเกลือนะ และอุ๋ยจะเพิ่มความหวานค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำพริกนะคะ จะเป็นรสชาติออกเค็มค่ะ อมหวานเล็กๆค่ะ และมีความหอมของกะปินะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆค่ะ น้ำหอมแดงไปหั่นเป็นแว่นๆเลยนะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ พริก3สีค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไปค่ะ ใบมะกรูดค่ะ หั่นไปฝอยเลยค่ะ เท่านี้นะ เราก็ผัดค่ะจนพริกสุกค่ะ เมื่อพริกสุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับเมนูกะปิคั่วของวิก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ